ลุยกันต่อเลยนะครับกับแพ็คนี้ครับ เป็นแพ็คที่สามแล้วนะครับสำหรับลังนี้นะครับ ดูซิว่าวิบวับ ที่เราจะได้สูงสุดจะเป็นวิบวับใบไหนนะครับใบนี้ธรรมดาแต่ว่ายังไม่ซ้ำนะครับทุกคน ยังไม่ซ้ำสวยงามครับ สองที่สองครับ ธรรมดา และ ธรรมดาครับ ไม่ซ้ำอีกแล้ว โอ้โหมีแต่การ์ดสวยๆครับทุกคน ผมวางไม่ถูกเลยสวยงามครับ สองที่สามครับ ธรรมดา และ ธรรมดาครับ ไม่ซ้ำใบนี้ไม่ซ้ำนะครับน่าจะไม่ซ้ำทั้งหมดเลยนะ นะครับโอเคสุดยอดครับ ซองต่อไป ซองต่อไปอันนี้อ้าวิบวับมาแล้วเป็นกระจกนะครับ เป็นกระจกนะครับโอเคเลยหนึ่ง สอง และ สามครับอ่าใบนี้เหมือนจะซ้ำหรือเปล่า นี้ไม่ซ้ำมั้งอันนี้ซ้ำไหม ไม่ซ้ำนะครับไม่ซ้ำ อ่าไม่ซ้ำครับโอ้สวยงาม สุดยอดไปเลยครับทุกคน ใส่สลิปครับ ไปไปดูกันเลยกับซองต่อไปนะครับ อันนี้น่าจะธรรมดาหมดแล้วนะครับ ธรรมดาหงายเลยครับโอ้ไม่ซ้ำครับ ไม่ซ้ำสวยงามครับ น่าจะไม่มีเบิ้ลนะครับ เปิดเลย ว้าวไม่ซ้ำอีกแล้วนะครับ สุดยอดครับสวยงามครับ ไหนใบนูนยังไม่มานะครับใบนูนน่าจะซองสุดท้าย นี่ก็น่าจะธรรมดาโอ้โห มา ว้าว สวยงามสวยงาม สวยงามครับ อันนี้ใบนูนแน่นอนครับนี่จริงด้วยอ๋อถ้าเป็นด้านหลังแบบนี้ใบนูนแน่นอนครับ ว้าวสวยงาม ใบนูนไหมนูนจริงๆด้วยแล้วมีเป็นเป็นกากเพชร โอ้โหสวยงามครับทุกคน สวยงามสวยงาม ขออนุญาตใส่ สลิปครับ
แม้เวลาจะผ่านไป
สลิปจะหมดก่อนไหมนะ
เป็นส่วนหนึ่งใน
อ่ะสรุปแล้ว ในส่วนของ แพ็คนี้นะครับเราได้ใบพิเศษ น่าจะเป็นใบ R นะครับแล้วก็นี่ ใบนี้เป็นใบ U หรือเปล่านะครับแต่สวยงามมากๆครับ สุดยอดครับ มา ไว้ลุ้นกันต่อเลยกับแพ็คต่อๆไปนะครับไปลุย
การที่รักในมือของฉัน คือความฝันและความรักที่ไม่เลือนหาย ในทุกวันที่ได้มอง คือความสุขที่ไม่มีวันจางกาที่รักในมือของฉัน